สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้มาอยู่ในช่องนี้กันนะครับ วันนี้ผมจะมาทำสถิติโลกอันดับ 1 นะครับ จะมีถึงพาร์ท 3 ไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว้า ปิว เดง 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 เออ จะ จะ อะจะ ก็อะจะ อะ I love, I love, I love, วันนี้ไม่ได้เจอกันนานเลย จะบอกก็บอก จะบอกก็บอก โฆษณาทำเยอะจังวะ ต้องข้ามไอ้ฝุ่นตัวนี้แล้วครับ ไปเลย ช่างแม่มันนะครับ ยิงเราไม่โดน เป็นไงเสียงผิดหวังของผม ความผิดหวังมันอยู่ที่นี่ ไปจ้ะ ดับผม 1,000 นะครับ อันดับจะใกล้ถึงแล้วนะครับ นี่ก็อะไรเนี่ย ก้อนหิน กูจะเล่นก้อนหินเหรอ ให้กูเตะก้อนหินเล่นเหรอ ให้กูเป็นก้อนหิน ให้เขาเตะแล้วเขาจนเจ็บตีนอะนะ ให้เขาเตะแล้วเขาเจ็บตีนนะ ฮักบอยเคฮักฮักบอฮักบอยเคฮักฮัก มาต่อไปจะเล่นแบบลีลากันนะครับ เข็มนาฬิกา สิผ่านไป จะบะ จะบะ ก็บะ สมินสมิน เจจีมีโจมาโกเด จะบะ อิงอาโช คลิปนี้จะทำประมาณสัก 9 วันสัก 9 นาทีนะครับ ไม่ใช่ 9 นาทีหรอก 9 อะไรก็ไม่รู้แหละ เออ 9 นาทีนั่นแหละ แต่อาจจะ ปัง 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 จุวัง กิชง จุจุจุปจุตุจะ จุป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 ะ อะไรของใคร อีวะจะนะ จะบ้านะ อะไรของใครก็ไม่รู้ จะบ้า จะบ้า เออ เข็มนาฬิกาจะผ่านไป จากนั้นมันต้องเขียนใจ มัน เอ้ย มันเข้ากัน มาเข้ากันสิ ตัวจะ ได้ไหม เงินผมมี 4,000 ผมจะสามารถฆ่าคุณได้ไหม อันนี้คือโรเรนบอลแล้ว จะเตะเข้ากบเลย ไม่ต้องสนใจเรื่องอะไรเลย แค่อย่างเดียวก็คือต้องเตะเข้าโกให้มันให้ได้ แล้วผมก็จะได้อันดับที่ 100 แล้วผมก็ได้อันดับหนึ่ง ที่นี่ผมก็ทำลายสันสติ 1 วันทำได้ หรือว่า 2 วันผมก็ขี้โม้เอานะทุกคน ผมไม่รู้ว่าผมจะทำได้หรือเปล่าใช่ไหม โกเข้าไปแล้ว แล้วตอนนี้อันดับกู 200 1,200 ให้ผมเตะตัวเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ กูรู้แล้วมันคือตัวเหี้ยอะไร อาจจะมี EP ต่อ EP 2 นะเนี่ย ดูจากเวลาเนี่ย เข็มนาฬิกา กูไม่ไปนะ กูจะเข้าโก ไม่อยากเก็บเงินครับ อยากไปเล่นฟาร์มตัวละครครับ ไม่อยากไปทำอะไรหรอก อยากไปฟาร์มตัวละคร ตัวนี้ผมที่ชื่ออาปู ฮักวอยเคฮักฮักวอ ฮักวอยเคฮักฮักวอ อันดับผมเท่าไรก็ไม่รู้ ผมน่าอาจจะดึงขึ้นไป ว้าว ไอ้เชี่ย กำลังจะเป็นอันดับที่ดีแล้ว ถ้าฉันได้อันดับหนึ่ง ฉันสัญญาว่าฉันจะไลฟ์สดในติ๊กต็อก ถ้าฉันได้อันดับที่หนึ่ง ในอันดับที่หนึ่งในอันดับที่หนึ่งก็คือผมจะรับคำท้านะครับ ก็คือคุณกดติดตามถึง 50 ก็คือคนกดติดตามถึง 50 นะครับ ผมจะไปไลฟ์สดในอันนี้กันนะครับ ติ๊กต็อก เจอกัน 7 โมงเย็นนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ 7 โมงเย็น 7 โมงเช้านะครับ 7 โมงเช้า เจอกัน 7 โมงเช้านะครับ อันนี้กำลังมุมกับนี้อยู่ จุ๊บ ต้องใช้ติดภาพของการรับประตูผม ไม่ต้องใช้แล้วเดินเอา แล้วก็ปุ๊บ หลบกับมือประตูตรงนี้ เอ้ย ได้ ไฟ อุ้ย ตาย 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 เชื่อมันกองกำลังมันขึ้นเยอะ เตะเข้าโกลเลย แล้วก็ฮักวอยเคฮักฮักวอ ฮักวอยเคฮักฮักวอ ฮักวอยเค ฮักวอ ฮักวอยเค วอไอเค วอ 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 วอไอเค วอไอเค ไปกระปริว ไปกระปริว มีอีพอซอ EP 2 แน่นอนครับพี่น้อง ผมไม่รู้ว่าจะเป็นไง จะลอง ผมจะติดต่อกับคลิปที่ผมติดอยู่นะครับ แต่มันติดไม่ได้หรอกไอ้ควาย ผมจะทำอย่างนี้ก่อนนะ พอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แป๊บนึง กำลังเล่นด่านอยู่ครับ พอเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวต่อ EP 2